สงกรานต์ได้กลับบ้านน้องปีใหม่มาหาแล้ว สุดรักปู่ไพวงษ์ก็หายเหนื่อย รักษาตัวจากอาการสาหัสเพราะอุบัติเหตุรุนแรง ล่าสุดในวันที่ 6 เมษายน สงกรานต์ เตชะณรงค์ได้โพสต์ภาพตัวเองลงใน IG Story ขณะกำลังนั่งรถ ยังมีอุปกรณ์ที่คอเนื่องจากกล่องเสียงยุบ เลยต้องผ่ากล่องเสียงเพื่อทำการดามกล่องเสียง โดยได้นำไทเทเนียมใส่เข้าไป และเจาะที่คอเพื่อรักษากล่องเสียงนั้น รอดูอาการให้แน่ใจก่อนที่จะเย็บแผลที่คอ โดยล่าสุดเจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความกลับบ้านแล้วครับ ด้านคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์นั้น ซึ่งก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง IG ส่วนตัวมานาน ก็ได้โพสต์ภาพและคลิปสุดดีใจขณะที่ได้เจอกับน้องปีใหม่แล้ว พร้อมทั้งสวมกอดบอกรักหลานสาว โดยเขียนแคปชั่นสุดคิดถึงหลานว่า ปู่เหนื่อย เห็นป๋าเข้าโรงพยาบาล พอปีมาหาปู่ก็หายเหนื่อย โดยแฟนๆนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจให้รัวๆไปเลยล่ะค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ